นิยายเสียงเรื่องหัวใจทรนงบทที่ 47 หลังจากรับประทานอาหารเช้าแล้ว ปู่ย่าพ่อแม่ พักผ่อนกันอยู่ภายในโรงแรม ภาสกรกับยี่หวา ออกไปพบคนที่มาซื้อบ้านของพ่อกับแม่ ทุกอย่างเรียบร้อย เจ้าของบ้านคนใหม่ โอนเงินสดทันที ไม่น่าเชื่อว่า เรื่องเอกสารก็เรียบร้อยเร็วมาก สำหรับคนพิเศษทุกเรื่องก็เหมือนจะมีแต่เรื่องพิเศษอยู่เสมอ ยี่หวาเหนื่อยไหม ภาสกรจับมือยี่หวามากุมไว้ขณะขับรถกลับโรงแรม ไม่เหนื่อยเลยค่ะ พี่พาดเหนื่อยกับยี่หวาอีก พี่ไม่เหนื่อยเลย ยิ่งมียี่หวาอยู่ใกล้ๆ ไม่เหนื่อยหรอก ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างนะคะพี่พาด ยี่หวาสบายใจแล้วใช่ไหม ไม่น่ามีอะไรแล้ว เรื่องไปต่างประเทศ พี่คุยกับภรดีพินสุดาแล้วนะ สองสาวตกลงไปกับเรา หรอคะ ดีใจจัง ยี่หว่าไม่เคยไปฝรั่งเศส บ้านเมืองเขาคงสวยสะอาดมากเลยนะคะ ครับ สวยงามน่าอยู่ แต่ไม่น่าอยู่เท่าบ้านเรา เหมาะสำหรับไปเที่ยวมากกว่า สำหรับพี่นะ แต่ถ้ายี่หว่าไปแล้วชอบและอยากอยู่ พี่ก็จะอยู่ด้วย พี่พาใจดีจังเลยค่ะ ใจดีกับยี่หว่าคนเดียวเท่านั้นแหละ ไม่เคยใจดีกับคนอื่นเลย จริงเหรอคะ ดีใจจัง ใจดีกับยี่หว่าแบบนี้ตลอดไปนะคะ ห้ามไปใจดีกับผู้หญิงอื่นด้วย ไม่หรอก พี่มียี่หว่าคนเดียวก็พอแล้ว ก็เหลือสร้อยกับพี่ภูมิ แต่คิดว่าคงไม่มีปัญหา สร้อยไปอยู่แล้ว แต่พี่ภูมินี่ต้องถามอีกทีค่ะ เพราะว่ากำหนดการเราไปนานจัง ยี่หว่ากลัวว่าพี่ภูมิจะติดงาน เพราะไม่ใช่แค่งานสวนกุหลาบอย่างเดียว พี่ภูมิยังมีงานนอกอีกนะคะ ยังไงต้องพาไปด้วยกัน พี่อยากให้เขาไปดูพวกงานออกแบบที่นู่น เผื่อได้เอามาปรับใช้กับงานที่บ้านเรา ถ้าไปไม่ได้ถึงเดือนก็สัก2 อาทิตย์ก็ยังดี ยี่หว่าคิดว่าพี่ภูมิน่าจะไปค่ะ แต่อาจต้องขอกลับก่อน เพราะห่วงงาน กรณีที่มีงานค้างนะคะ เพราะอะไรครับ ก็ถ้าสร้อยไม่อยู่ พี่ภูมิก็อยู่ไม่ได้หรอกค่ะ ตัวติดกันสักขนาดนั้น พี่ก็คิดเหมือนยี่หวา พี่พาดว่าพี่ภูมิเป็นยังไงบ้างคะ รู้ใช่ไหมคะว่าพี่ภูมิชอบสร้อยสน พี่ว่าเขาใช้ได้นะ แต่ยังเด็กไป เรื่องงานก็โอเคเลย เสียแต่ว่าอายุยังน้อย ห่างกับสร้อยสนไม่กี่ปี แต่ยี่หว่าว่ามันก็ไม่เกี่ยวนะคะ พี่ภูมิเป็นผู้ใหญ่มาก ใจเย็นแล้วก็อบอุ่นด้วยค่ะ พี่ไม่ว่าหรอกคนจะรักกัน เราจะไปห้ามได้ยังไง ยี่หวาดีใจแทนพี่ภูมิจังเลย อินทวาหันมายิ้มหวานกับภาสกร หัวใจเธอเวลานี้เบิกบานเหลือเกิน ไม่มีความกังวลอะไรอีกแล้ว ยิ่งได้อยู่ใกล้ๆกับภาสกร ยิ่งทำให้เธอเชื่อว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเธอก็ตาม ภาสกรจะปกป้องและคุ้มครองเธอได้ จะทำให้เธอปลอดภัย และเชื่อว่าเขาจะเป็นผู้นำครอบครัวที่ดี เธอเชื่อแบบนั้น ภาสกรวานให้ภาคภูมิมารับที่สนามบิน ใช้เวลาไม่นานทุกคนก็กลับถึงบ้าน พ่อก้านกับแม่กรอย แวะที่บ้านปู่บ้านย่าก่อน ทุกคนรับประทานอาหารเย็นร่วมกัน บรรยากาศอบอุ่น คนที่มีความสุขมากก็คือปู่กฤษย่าพลอย รวมทั้งอินทวาด้วย 2 ทุ่มภาสกรและยี่หวาไปส่งพ่อก้านกับแม่กรอยที่บ้าน ยี่หวาเตรียมเสื้อผ้ามานอนเป็นเพื่อนพ่อกับแม่ แน่นอน ภาสกรตามมาอยู่เป็นเพื่อน หญิงสาวจัดการทำความสะอาดห้องพ่อกับแม่ ห้องภาสกรและห้องตัวเอง ใช้เวลาไม่นานนัก เพราะมีภาสกรคอยช่วยตลอดเวลา ช่วงที่พ่อกับแม่ไม่อยู่ วันไหนว่าง เธอกับสร้อยสนจะแวะมาดูแลทำความสะอาดเสมอ เสร็จจากการทำความสะอาดแล้ว ทุกคนต่างแยกย้ายกันพักผ่อน สองสามีภรรยาได้กลับมาอยู่บ้านของตัวเอง ดีใจและมีความสุขมาก โชคดีที่ทั้งสองไม่คิดจะขายบ้านหลังนี้ แม่กรอยลุกทำกับข้าวตั้งแต่เช้า เพื่อเตรียมใส่บาตร กิจวัตรประจำวันที่เคยทำกลับมาอีกครั้ง แม่ขาทำไมตื่นเช้าจังเลยคะ เลยกลายเป็นว่ายี่หวาตื่นสายเลย แม่ก็ตื่นเช้าปกติแหละลูก พอดีพ่อกับแม่อยากใส่บาตรด้วย มากินข้าวกันเถอะ ภาสกรละลูก ตื่นหรือยัง ไม่แน่ใจค่ะแม่ ยี่หวาลงมาเห็นประตูห้องพี่พาดยังปิดอยู่เลย สงสัยจะเหนื่อยค่ะ ปล่อยให้พี่เขานอนไปเถอะ ยี่หวามากินข้าวก่อนไหม หรือจะรอพี่เขาก็ได้ กินเลยดีกว่าค่ะแม่ ยี่หวาก็หิวเหมือนกัน ยี่หวา เงินที่ทำร้านกาแฟที่ปู่ให้คืนปู่ไปหรือยังลูก คืนบ้างแล้วแต่ยังไม่หมด ทำไมเหรอคะแม่ แล้วร้านกาแฟในสวน ใครเป็นคนจ่ายลูก พี่พาดจ่ายไปก่อนค่ะ ยี่หวากับสร้อยสนค่อยๆทยอยจ่ายคืนพี่พาด แม่โอนเงินค่าขายบ้านที่เชียงใหม่เข้าบัญชียี่หวาแล้วนะลูก แม่ให้หนูไปจ่ายหนี้ภาสกรกับหนี้ปู่ ทำไมล่ะคะแม่ มันเยอะมากเลยนะคะ อินทวาตกใจ นี่เป็นครั้งแรกที่แม่กรอยให้เงินเธอเป็นจำนวนมาก ไม่เป็นไรหรอก แม่กับพ่อยังเหลือเงินอีกเยอะ เงินจากการขายที่ดิน และที่ฝากปู่ไว้อีก เยอะเลย ไม่ต้องห่วงแม่กับพ่อว่าจะไม่มีใช้นะ แต่แม่ต้องสร้างบ้านอีกนะคะ ยี่หวาดูแบบแล้ว ราคาก็แรงน่าดูนะคะแม่ แม่มีอยู่แล้วลูก แม่มีเงินเก็บก่อนที่จะขายที่ดิน แม่กับพ่อเก็บไว้เผื่อได้ใช้ตอนแก่มากพอสมควร เรื่องนี้อินไม่รู้ มีแค่พ่อกับแม่เท่านั้นที่รู้ อ้าว แล้วที่แม่กับพ่อไม่ส่งเงินให้พี่อินสมัยที่เรียนต่างประเทศ ยี่หว่าเข้าใจว่าพ่อกับแม่ไม่มีเงินแล้ว ยังไงเหรอคะแม่ ยี่หว่าเริ่มงงกับสิ่งที่ได้ยิน เพราะเธอเข้าใจมาตลอดว่าพ่อกับแม่ไม่มีเงินสำรอง ยังมีอะไรอีกที่เธอไม่รู้ ยี่หว่ารู้และคิดแบบนั้นไม่ผิดหรอกลูก เรื่องที่พ่อกับแม่ไม่ส่งเงินให้กับอินนั้นก็จริง และเงินที่พ่อกับแม่เก็บไว้สำหรับพี่เขาเรียน มันหมดแค่ช่วงที่เขาเรียนปริญญาโท ส่วนปริญญาเอกนี่ไม่ได้อยู่ในแผนการจ่ายเงินสำหรับการศึกษา แม่กับพ่อมีเงินส่งให้อินเรียนแค่ปริญญาที่เมืองไทยเท่านั้น แต่นี่เขาเรียนโทที่เมืองนอก ทำให้เงินส่วนของเขาหมดไป แต่ของยี่หวาแม่ไม่ค่อยได้ดูแลลูก มีแต่ปู่กับย่า พ่อกับแม่เสียใจนะลูก ที่รักลูกไม่เท่ากัน มารู้ตัวอีกทีก็เกือบจะสายไปแล้ว แม่ขอโทษนะลูก ยี่หวา พ่อก็ต้องขอโทษยี่หวาด้วยนะ ที่รักแต่ลูกชาย พ่อกับแม่ลำเอียง รักลูกไม่เท่ากัน คิดแต่ว่าลูกชายเท่านั้นที่จะทำให้ครอบครัวมีหน้ามีตา มีความสุข และจะทำให้ครอบครัวเป็นปึกแผ่นเจริญรุ่งเรืองไปข้างหน้า ไม่ได้มองลูกอีกคนเลย เพียงเพราะว่ายี่หว่าเป็นผู้หญิง แต่เวลานี้พ่อกับแม่รู้แล้วว่า ไม่ว่าลูกชายหรือลูกสาว เราก็ต้องรักให้เท่ากัน และสำนึกอีกว่า ใช่ว่ามีลูกชายจะดีกว่ามีลูกสาว บางทีมีลูกสาวดีกว่ามีลูกชายเสียอีก แม่มีเครื่องประดับของเก่าของแม่ รวมถึงของยายด้วย เก็บไว้ให้ยี่หวา หนูลองดูนะ อยู่ในกล่องนี้ทั้งหมด ขอบคุณมากนะคะพ่อแม่ หญิงสาวรับกล่องจากแม่มาถือไว้ งงนิดหน่อย ไม่แน่ใจว่ามีอะไรอยู่ข้างใน เอาไว้ไปเปิดดูที่บ้านปู่ละกัน พ่อแม่คะ เรามาเริ่มต้นกันใหม่ดีกว่านะคะ ลืมเรื่องเก่าๆให้หมด ยี่หวาไม่ต้องการอะไรทั้งนั้น ยี่หวายอมรับนะคะว่าเคยน้อยใจพ่อกับแม่ ที่รักพี่อินมาก แต่ไม่นานหรอกค่ะ ยี่หวามีงานมากมายที่ต้องทำ เลยไม่ค่อยมีเวลาน้อยใจ แล้วเงินที่ให้ยี่หวา มันมากเกินไปนะคะ แต่ถ้าเป็นความตั้งใจของพ่อกับแม่ ยี่หวาก็ไม่ขัด ตอนนี้ขอแค่พ่อกับแม่สุขภาพแข็งแรงแล้วก็มีความสุข ยี่หวาก็มีความสุขแล้วค่ะ หญิงสาวกราบพ่อกับแม่อีกครั้ง ทั้งสามคนแม่ลูก รวมถึงพ่อกอดกัน แม่พลอยกับพ่อก้านน้ำตาซึม เอาละ เป็นอันว่าตกลงตามนี้ และถ้ายี่หวาอยากจะใช้เงินทำอะไร บอกแม่กับพ่อนะลูก พ่อกับแม่ยินดีช่วยลูกทุกอย่าง ว่าแต่ไปดูภาสกรหน่อยนะลูก ป่านนี้ทำไมยังไม่ลงมา เผื่อไม่สบาย ถ้าลุกแล้วก็รีบลงมากินข้าว เดี๋ยวแม่ตั้งโต๊ะรอ แม่เปลี่ยนเรื่องเร็วมาก คงกลัวว่าจะร้องไห้ ได้ค่ะแม่ เดี๋ยวยี่หวาขึ้นไปดูเองค่ะ เกือบ8 โมงเช้า ภาสกรยังไม่ลงมาข้างล่าง หรือว่าเขาไม่สบาย อินทวารีบกลับขึ้นไปชั้น2ของบ้าน ห้องนอนของภาสกรยังปิดสนิท ข้างในห้องเงียบมาก พี่พาดคะ ตื่นหรือยังคะ ยี่หวามาตามลงไปกินข้าวค่ะ ยี่หวาพี่อยู่ตรงนี้ ภาสกรยืนอยู่ที่หน้าต่างอีกฝั่งของห้องโถง ทำไมมายืนอยู่ตรงนี้ล่ะคะพี่พาด8 โมงแล้ว ลงไปกินข้าวเถอะค่ะ แม่ตั้งโต๊ะรอแล้ว ยี่หวา มาดูตรงนี้หน่อยเร็ว อะไรคะพี่พาดทำไมดูตื่นเต้นจังเลย นี่ไง ยี่หวา มองจากตรงนี้ออกไป เห็นไหม ไกลออกไปนู่นเห็นสวนกุหลาบ เห็นบ้านพี่ บ้านแม่ เห็นทิวเขาตรงนู้น สวยมาก จริงด้วยค่ะ ยี่หวาไม่ค่อยได้มายืนตรงนี้เลย แต่รู้ว่าพื้นที่ตรงที่ปลูกบ้านสูงเป็นเนิน แล้วหน้าต่างฝั่งนี้ก็ไม่ค่อยได้เปิด อินทวาเข้าไปยืนข้างๆภาสกร มืออีกข้างกอดเอวเข้าไว้หลวมๆ ภาสกรยิ้มกว้างดีใจ เขาโอบที่ไหล่ของเธอและลูบหัวเบาๆ ทั้งสองคนยืนอยู่ที่ริมหน้าต่างนิ่งนานเกือบ10 นาที มีความสุขจังเลยยี่หวา อยากยืนอยู่แบบนี้นานๆ ไม่ได้หรอกค่ะพี่พาด ตอนนี้พี่พาดต้องลงไปกินข้าวได้แล้ว ก็ได้ครับ พี่เริ่มหิวแล้วเหมือนกัน ภาสกรกินข้าวมียี่หวานั่งเป็นเพื่อน หลังกินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทั้งสองคนเตรียมตัวเข้าสวนกุหลาบทันที แม่เตรียมข้าวใส่ปิ่นโตไว้ให้แล้วนะลูก กับข้าวด้วย เอาไปกินกลางวัน เผื่อบ้านภาสกร บ้านปู่แล้วก็ร้านกาแฟด้วย ขอบคุณมากค่ะแม่ พ่อครับแม่ครับ เดี๋ยววันนี้สายๆ ภาคภูมิจะเข้ามาดูบ้านให้นะครับ เขาจะมาดูก่อนว่าจะเริ่มรื้อได้เมื่อไหร่ ร้านกาแฟข้างหน้านี่ พ่อกับแม่จะเก็บไว้ไหมครับ เก็บไว้เถอะลูกเผื่อทุกคนมาจะได้นั่งพักกัน ชงกาแฟกิน มันก็ไม่ได้บังอะไรหรอก พ่อครับแม่ครับ ผมคิดว่าหลังกลับจากต่างประเทศ ผมจะขออนุญาตให้พ่อกับแม่ผมมาสู่ขอยี่หวา ผมอยากทำให้ถูกต้อง พูดออกไปแล้วก็โล่งใจมากเขาคิดมาหลายวันแล้วแต่ไม่กล้าพูดสักที อินทวายิ้มให้ภาสกรจับมือให้กำลังใจเขา ส่วนตัวเองก็ตื่นเต้นมาก ไม่คิดว่าจู่ๆภาสกรจะคุยเรื่องการสู่ขอ เชื่อว่าผู้หญิงทุกคนต้องตื่นเต้นมากแน่ๆ เหมือนเธอตอนนี้ ถึงจะรู้มาบ้างแล้วว่าสักวันภาสกรต้องพูดเรื่องนี้ แต่ก็อดตื่นเต้นไม่ได้ พ่อกับแม่ไม่มีปัญหาอะไรหรอก แล้วแต่ยี่หวา ลูกรักใครชอบใคร แม่กับพ่อก็รักด้วย อย่าลืมปรึกษาปู่กับย่านะ ผมขอบคุณพ่อกับแม่มากนะครับที่เมตตา ผมสัญญาว่าจะรักและดูแลยี่หวาอย่างดี เรื่องการสู่ขอ ผมขอปรึกษาปู่กับย่าก่อน ตามที่พ่อกับแม่แนะนำ ได้วันเวลาเมื่อไหร่ จะทำให้ถูกต้องตามประเพณี แต่อาจจะหลังจากที่พวกเรากลับจากต่างประเทศ ภาสกรใจร้อนจริงๆ เขาคิดไว้ในใจว่าจะให้พ่อกับแม่เขามาคุยกับพ่อการแม่กลอยเอง แต่ไม่ดีกว่า เขาอยากจัดการให้เสร็จก่อนไปต่างประเทศ เขารู้ว่าช่วงที่กลับจากฝรั่งเศสจะมีฤกษ์ดีแน่นอน ไม่ใช่แค่ภาสกรที่ตื่นเต้น สองสามีภรรยาก็ตื่นเต้นเช่นกัน ว่าที่ลูกเขยของทั้งคู่ฐานะไม่ธรรมดาเลย เป็นบุญวาสนาของลูกสาวคนเล็ก ดูว่าภาสกรจะรักและหลงอินทวามาก สองสามีภรรยาปลื้มใจกับลูกเขย ครอบครัวพ่อแม่ รวมถึงน้องสาวของภาสกร ถึงทุกคนจะรวยมาก แต่ไม่มีใครถือตัวเลยสักคน ทุกคนทำตัวติดดิน และดูว่าทุกคนจะรักและเอ็นดูยี่หวามากๆ โดยเฉพาะสร้อยสนนั่น ติดยี่หวาที่สุด ยังไม่ทันที่ทั้งสองจะออกไปสวนกุหลาบ ภาคภูมิก็มาดูหน้างาน รวดเร็วดีจริง ยี่หวานี่ใครเป็นคนเลือกแบบบ้านหลังนี้ให้พ่อกับแม่ ยี่หวาเองมีอะไรหรอคะพี่ภูมิ เปล่า พี่สงสัยว่าทำไมแบบบ้านเหมือนของแม่พี่เลย จริงเหรอคะ คุณป้าจะสร้างบ้านใหม่ที่ไหนคะพี่ภูมิ ที่นี่แหละ พ่อกับแม่อยากวางมือธุรกิจแล้ว จะกลับมาอยู่ใกล้ๆปู่กับย่า ท่านเลยให้พี่สร้างบ้านให้ เราเพิ่งคุยกันเมื่อวานนี้เอง แม่กับพ่อรู้คงแปลกใจนะคะ อยู่ๆบ้านที่กำลังจะสร้างก็เหมือนบ้านคุณลุงกับคุณป้า ช่วงนี้แปลกเหมือนกันนะยี่หวา คนสูงอายุที่จากไปอยู่ที่กรุงเทพหรือไม่ก็คนที่เคยไปอยู่เมืองใหญ่ ย้ายกลับมาอยู่บ้านเรามากขึ้น นี่พี่มีงานสร้าง บ้านประมาณนี้หลายหลังเลยนะ อยู่กันสองคนสามีภรรยา ปลูกบ้านในพื้นที่ตัวเอง บางคนก็อยากกลับมาทำสวนกุหลาบ เพราะได้ข่าวว่าสวนของปู่ปลูกกุหลาบส่งบริษัททำน้ำหอม จริงเหรอภูมิข่าวดังขนาดนั้นเลยเหรอ ภาสกรหันไปถามภาคภูมิเขาพอใจมาก ถ้าหากว่าชาวบ้านเข้าร่วมทำสวนกุหลาบแบบไม่ใช่สารเคมีเหมือนสวนของปู่ ถ้าเป็นแบบนั้นจะดีสำหรับบริษัทมาก พ่อกำลังซื้อน้ำหอมจากต่างประเทศเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ รวมทั้งภายในประเทศ จริงครับพี่พาด ข่าวดังออกไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนมากจะเป็นนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวชมสวนบอกต่อๆกัน ถ้าเป็นแบบที่พี่ภูมิว่าก็ดีนะคะ ถ้ามีชาวบ้านสนใจเยอะๆ พี่พาดก็ไม่ต้องไปหากุหลาบที่อื่นเลย ครับยี่หวา ถ้าเป็นไปได้พี่ก็อยากให้เป็นแบบนั้นแหละ พี่ก็เชื่อนะว่าต่อไปมันจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามา พี่ภูมิ แล้วบ้านพ่อกับแม่นี่ใช้เวลานานไหมคะ กว่าจะเสร็จ พี่ว่าเวลาก็น่าจะเท่าๆกับบ้านคุณป้าการยานะยี่หวา บ้านขนาดนี้วัสดุอุปกรณ์พร้อมอย่างมากก็3 หรือ 4 เดือนก็เสร็จสมบูรณ์ ดีเลยค่ะ งั้นช่วงนี้ยี่หวาจะให้พ่อกับแม่ไปอยู่ที่บ้านปู่กับย่าก่อนดีไหมคะ พี่พาด ดีครับ เพราะอีกไม่กี่วัน แม่พี่ก็จะย้ายเข้าไปอยู่บ้านท่านแล้ว ห้องบ้านปู่ก็จะว่าง ดีจังเลยค่ะ เวลา เหมือนวางเอาไว้เลยนะคะ สะดวกทุกอย่างเลย อ้อภูมิ พี่อยากให้ภูมิไปฝรั่งเศสด้วยกัน พอจะเคลียร์งานได้ไหม สร้อยบอกแล้วครับพี่พาด อาจไปได้ไม่ถึงเดือนนะครับ เพราะติดงานในตัวจังหวัด มีงานสร้างบ้านอีก3หลังครับ พี่ภูมินี่งานเยอะเหมือนกันนะคะ เพราะอะไรรู้ไหมยี่หวา เพราะอะไรพี่ภูมิ ยี่หวาเคยสอนให้พี่สวดมนต์บทหนึ่ง แรกๆพี่ก็สวดเล่นๆ เพราะบทสวดจำง่าย สั้น สวดก่อนนอน วันไหนว่างๆก็สวดไปเรื่อยๆ มันเหมือนทำให้เรามีสมาธิ ทำอะไรก็ดีไปหมด โห จริงเหรอคะ ดีใจด้วยนะคะพี่ภูมิ บทไหนครับยี่หวา ภาสกรอยากรู้บ้าง บทสวดคาถามหาจักรพรรดิค่ะพี่พาด บทนี้ยี่หวาจำได้ ปู่ให้สวดตั้งแต่ยังเด็กแล้วค่ะ ดีแล้วครับ พี่ดีใจด้วยนะภูมิ การสวดมนต์ไม่ว่าจะบทไหนก็ตาม ทำให้เรามีสติ ดีทั้งนั้น